หกคาร์บอนไดออกไซด์บวกหกน้ำ ซี หก เอช สิบสอง จะได้น้ำตาลกลูโคส ซี หก เอช สิบสอง โอ หก บวกหกออกซิเจนในขบวนโดยมีแสงแดดและคลอโรฟิลในกระบวนการโฟโตซินเทซิสการสังเคราะห์แสง นะแล้วเราเอาแป้งมาเป็นโมโนเมอร์เป็นกลูโคส เอากลูโคสมาเป็นโมโนเมอร์มา polymerization ก็ได้แป้ง เอานะเป็น condensation เอาน้ำออกไปก็เหลือ ซี หก เอช สิบ โอ ห้า ห้อย N ก็เป็นแป้งเพราะนั้นข้อนี้คือตอบข้อที่สามครับ สิบหกครับ ข้อใดเป็นคำกล่าวที่ไม่ถูกต้องครับ ข้อใดเป็นคำกล่าวที่ไม่ถูกต้อง พลาสติกทุกชนิดเป็นโพลิเมอร์ นักเรียนเก่งเลยนะ พลาสติกทุกชนิดเป็นโพลิเมอร์ถูกครับ แต่โพลิเมอร์ทุกชนิดไม่จำเป็นต้องเป็นพลาสติกนะครับ ระวังให้ดีนะ พลาสติกทุกชนิดเนี่ยต้องเป็นโพลิเมอร์ พูดง่ายถ้าเขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์พลาสติกเนี่ยเป็น subset ของคณิตเป็น subset ของโพลิเมอร์ พลาสติกเนี่ยเป็น subset ของโพลิเมอร์ พลาสติกทุกชนิดต้องเป็นโพลิเมอร์แต่โพลิเมอร์นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นพลาสติกนะครับ ข้อสอง โพลิเมอร์ทุกชนิดเป็นพลาสติกผิดเลยนะครับ ข้อที่สามโมโนเมอร์ของโพลีทีนคืออีทีนถูกต้องเลยนะฮะ อีนอีนเหมือนกันไนลอนเป็นโพลิเมอร์เช่นเดียวกับ พลาสติกครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกตอบข้อที่สองครับ ระวังให้ดีนะครับ พลาสติกทุกชนิดเป็นโพลิเมอร์แต่โพลิเมอร์ทุกชนิด ไม่จำเป็นต้องเป็นพลาสติกครับ ต่อไปต้องกาดอกจันไว้เลยนะข้อนี้สิบเจ็ด การทำโมเลกุลเล็กๆเนี่ยนะครับ หลายๆโมเลกุลเนี่ยให้เป็นโมเลกุลใหญ่เรียกว่าอะไร บอกแล้วนะ โมเลกุลเล็กเป็นโมเลกุลใหญ่ polymerization โมเลกุลใหญ่ๆเป็นโมเลกุลเล็กๆ hydrolysis hydro แปลว่าน้ำ lysis แปลว่าย่อย ย่อยสลายด้วยน้ำ สมัยก่อนนี่เราก็ต้องย่อยสลายด้วยน้ำอย่างเดียว เราพบว่ามันย่อยสลายด้วยน้ำเพราะน้ำเป็นตัวทำลายที่ดีที่สุดเราเรียกว่าไฮโดรไลซิส แต่ต่อมาเราก็พบว่าสามารถย่อยไฮโดรไลซิสด้วยกรดไฮโดรไลซิสด้วยเบสได้โอเคนะครับ addition condensation polymerization cross linking เชื่อมกันแบบสลับไขว้หรือร่างตะข่ายนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้จะต้องเป็นกับปฏิกิริยา polymerization นะครับ polymerization ทำโมเลกุลเล็กๆให้กลายหลายๆโมเลกุลเลยให้กลายเป็นโมเลกุลใหญ่ๆนะครับ ซึ่งบอกแล้วว่าหน่วยที่เล็กที่สุดของโพลิเมอร์ ก็คือโมโนเมอร์ หน่วยที่เล็กที่สุดของโพลิเมอร์คือโมโนเมอร์ หน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนก็คือกรดอะมิโนต้องเป็นชนิด alpha amino acid หน่วยที่เล็กที่สุดของแป้ง กลูโคสครับ หน่วยที่เล็กที่สุดของสารประกอบ โมเลกุลครับ หน่วยที่เล็กที่สุดของธาตุอะตอมนะครับอย่าลืมนะครับ ต่อไปสิบเจ็ดครับไอ้สิบแปดครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่สารพวกพอลิเมอร์ครับ เซลลูโลส เซลลูโลสเป็นพวกพอลิเมอร์ไหมโอ้โห เซลลูโลส มันก็ต้องเป็นสารพวกโพลิเมอร์อยู่แล้ว นะครับ ต่อไป ไหมเห็นไหม ไหมก็เป็นพวกโพลิเมอร์ครับ ต่อไปกลูโคสซูโคสครับ น้ำตาลครับ น้ำตาล ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด น้ำตาลซูโครส เกิดจากกลูโคสสองโมเลกุลมารวมกันและเอาน้ำออกไปหนึ่งโมเลกุล ซี หก เอช สิบสอง โอ หก ซี หก เอช สิบสอง โอ หก บวกกับ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก ก็เป็น ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสี่ โอ สอง แล้วลบน้ำออกไป หนึ่งโมเลกุล ก็เหลือ ซี สิบสอง เอช ยี่สิบเอ็ด โอ C เท่าไหร่นะ ซี หก เอช สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด ครับโทษ เพราะนั้นไม่ใช่ก็คือซูโครสครับ ยูเรียเมทานอลใช่ครับเพราะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่สามครับ ต่อไปสิบเก้าครับข้อใดเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์อ้าวนี่มันต้องสังเคราะห์ขึ้นมา natural rubber ครับ natural rubber ก็คือยางธรรมชาติครับ ยางธรรมชาติก็เกิดขึ้นในธรรมชาติที่มันจะสังเคราะห์ยังไงอะ กอไก่ก็ไม่ถูกแล้วเปิดสเปคครับ เลยอนครับเลยอนเอามาทำเป็นอะไรนะเส้นใย นะเอามาเป็นเส้นใยนะครับ ก็เกิดในธรรมชาตินะครับเส้นใยแอสเบสตอส ก็ใช่นะครับเพราะนั้น ข้อใดเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์ ข้อนี้ข้อใดเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์ก็ต้องตอบข้อที่ขอไข่เท่านั้นนะ ขอไข่เท่านั้น natural rubber เลยอนแอสเบสตอสพวกนี้เป็นโพลิเมอร์ ที่เกิดขึ้นในธรรมชาติครับเพราะนั้นเปอร์สเปกนั้นเป็นโพลิเมอร์สังเคราะห์ครับ จึงตอบข้อขอไข่เท่านั้นนะครับ เพราะนั้นตอบข้อหนึ่งครับ ต่อไปครับ ข้อยี่สิบครับ ไฮโดรคาร์บอนโซ่เปิดโซ่เปิดแปลว่าไม่เป็นวงนะครับ ในข้อใดสามารถนำมา polymerization ได้ ซี สอง เอช หก ได้ไหมครับ ซี สอง เอช หก เข้าสู่ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง ทันไหม เข้าสู่ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เอาสองคูณสองเป็นสี่บวกสองเป็นหกพันธะเดียวครับ polymerization ไม่ได้ครับ ซี สาม เอช แปด ซี สาม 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 เอาสองคูณบวกสอง สาม สอง หกบวกสอง แปดใช้ไม่ได้ครับ ซี สี่ เอช แปด ได้ครับ ซี ห้า เอส สิบสอง ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสองเห็นไหม ห้า สอง สิบบวกสองเป็นสิบสองเป็นพันธะเดี่ยวครับ ข้อหนึ่ง ข้อสองข้อสี่เป็นพวกอัลเคน เข้าสู่ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสองเป็นพันธะเดี่ยวเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนอิ่มตัวครับ polymerization ไม่ได้ครับ ต้องไม่อิ่มตัวไม่อิ่มตัวต้องมีสูตร ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสองเพราะนั้นข้อที่สามเห็นไหมครับ ซี สี่ เอช แปด ครับ ก็เป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ครับสองคูณสี่เป็นแปดครับจึงตอบข้อที่สามครับ ต่อไปครับข้อยี่สิบเอ็ดครับ สารข้อใดสามารถนำมา polymerization แบบเติมได้ หนึ่งได้ไหม นักเรียนต้องรู้แล้วตอนนี้ไม่ได้ ทำไมไม่ได้เพราะไม่มีคาร์บอนคาร์บอนพันธะคู่ มีหมู่ฟังก์ชันที่เป็นกรด นี่ คาร์บอกซิล กับหมู่ฟังก์ชันที่เป็นเบสอะมิโน อย่างนี้ถ้าเอามาต่อกัน กรดต้องต่อกับเบสเบสต้องต่อกับกรด อย่างนี้เป็น polymerization แบบ condensation polymerization ครับหรือปฏิกิริยา polymerization แบบควบแน่นได้โมเลกุลเล็กๆออกมาก็คือน้ำครับเพราะเบสบวกกรดก็ต้องในน้ำ กอไก่ไม่ได้แล้วแบบเติม ขอไข่ได้ไหมนักเรียนว้าวได้แน่นอนครับมีคาร์บอนคาร์บอนพันธะคู่เวลาสังเกตทำข้อสอบ เตตะฟลูโรเอทิลีน เห็นไหม ตัวนี้ทำอะไรฮะโพลีเตตะฟลูโรเอทิลีนตัวนี้ใช้เคลือบกระทะครับ ชื่อทางการค้าว่าเทฟลอน เทฟลอนนะ เอามาเคลือบกระทะแล้วทอดปลาจะไม่ติดกระทะ นะตัวนี้ได้ตัวแล้วนะ ขอควายได้ไหม ไม่มีคาร์บอนคาร์บอนพันธะคู่ระวังข้อสอบออกมาหลอก คาร์บอนพันธะคู่แต่จับกับออกซิเจนไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องคาร์บอนคาคาร์บอนจับกับคาร์บอนพันธะคู่ต้องคาร์บอนสองตัวนะครับ ไม่ใช่คาร์บอนกับออกซิเจนนะครับ ระวังนะ เวลาทำข้อสอบต้องดูให้ดีเคมีเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ งองูครับ เห็นนะมีไหมมี มี นักเรียนครับมันหลอกตรงไหนมันหลอกตรงว่าเออตรงนี้เอาคาร์บอนจับกับคาร์บอนแต่ตรงนี้เอาไฮโดรเจนจับกับคาร์บอนไม่ใช่นะครับ คาร์บอนตัวนี้จับกับคาร์บอนตัวนี้แต่ไฮโดรเจนตัวนี้จับกับคาร์บอนสองแขน คาร์บอนมีหมู่สี่สี่แขนหนึ่งตัวไฮโดรเจนสองตัวสองแขนสามแขนสี่แขนเห็นไหมครบแขนแต่มันหลอกเรา ถ้ามันเขียน ไฮโดรเจนห้อยสองแล้วสี่นักเรียนก็เลือกได้สิครับ เพราะนั้นข้อนี้จะทำการ polymerization แบบเติมได้ก็มีขอไข่กับงองู ส่วนข้อกอไก่ ต้องเอาไป polymerization แบบควบแน่นนะครับ ขอไข่เอาไปทำโพลี เตตะ ฟลูโรเอทิลีนครับ เคลือบกระทะนะครับ เทฟลอน งองูไปทำอะไรครับ ไวนิลคลอไรด์จำได้ไหม ออกข้อสอบตลอดเลยนะ ไอไวนิลคลอไรด์เนี่ยเอาไปทำโพลีไวนิลคลอไรด์โพลีไวนิลคลอไรด์ก็คือ พี วี ซี อยากรู้ว่าบอกโพลิเมอร์มา อยากรู้ว่าตัวไหนเป็นโมโนเมอร์ ดูหลังโพลี ดูหลังโพลี จำหลักไว้โพลีเอทิลีนโมโนเมอร์เอทิลีนโพลีสไตรีนโมโนเมอร์สไตรีน